สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ไปที่รายการ AFF Suzuki ครับก่อนเลยนะครับผม ประเทศลาวแพ้ให้กับอินโดนีเซียไป 1-5 แล้วก็เวียดนามชนะมาเลเซียไปได้ 3-0 ต่อไปเป็นคู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบิร์นลีย์เปิดบ้านเสมอให้กับเวสต์แฮมไป 0-0 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ 4-0 เลยนะฮะยิงถล่มทลายมาก แล้วคู่สุดท้ายคริสตัลพาเลซก็เปิดบ้านชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 3-1 ต่อไปเป็นคู่บุนเดสลีกาเยอรมนีกรอยเตอร์เฟียสเปิดบ้านแล้วก็ชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ 1-0 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะเลเวอร์คูเซนไปได้ 5-2 คู่ต่อไปเป็นกันโชซีเรียอิตาลีโตริโนชนะโบโลญญาไป 2-1 เวโรนาเปิดบ้านแพ้ให้กับอตาลันตาไป 1-2 แล้วก็นาโปลีแพ้ให้กับเอมโปลีไป 0-1 ซันเซโลชนะลาซิโอไป 2-1 คู่สุดท้ายอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะกายารีไป 4-0 แล้วผลลาลิกาสเปนบียาริลเปิดบ้านชนะลาโยเบกาโนไป 2-0 โอซาซูน่าเสมอกับบาร์เซโลนาไป 2-2 เรอัลเบติสเสมอให้กับเรอัลโซซิดัดไป ขออภัยนะครับเรอัลเบติสชนะเรอัลโซซิดัดไป 4-0 คู่สุดท้ายเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะแอตเลติโกมาดริดไป 2-0 แล้วก็ลีกสุดท้ายเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมเรียวเปิดบ้านเสมอกับโอลิมปิกลียงไป 0-0 แรนเปิดบ้านแพ้ให้กับนีสไป 1-2 อองเช แพ้ให้กับเกลียวมองฟุตไป0-1 ทรัวเปิดบ้านแพ้ให้กับบอกโดไป1-2 เม็ดชนะลอริยองไป4-1 สตาร์บุก แพ้ให้กับโอลิมปิกมักเซยไป0-2 คู่สุดท้ายเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านชนะโมนาโกไปได้ 2-0 นี่เป็นผลฟุตบอลคืนวันที่ 11 ธันวาคม 2564 นะครับ ฝากติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยครับ จะมารายงานผลฟุตบอล คู่ทีเด็ดและก็คู่ใหญ่ๆให้ท่านได้รับชมทุกวันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม